โยโย่ สวัสดีครับ ชาว FiveM ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว CJ วันนี้ก็จะมาแนะนำมารีวิวทางเอ้ยมาแนะนำมารีวิวระบบ Reserve Auto นะครับผม Reserve Auto นะครับผม จะมีตั้งเวลา Reserve ได้นะครับ ตั้งเวลา Reserve ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ว่าจะให้ตั้งเวลารีเวลาไหนบ้าง แปดโมง สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม ก็แล้วแต่อันนี้เป็น Script นะครับ ก็จะมีระบบคร่าวๆอย่างนี้นะครับ มีเปิดประกาศระบบ auto นะครับผม มันจะประกาศข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็นับเวลาตรงนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งนี่คือหนึ่งนาทีนะครับผม ระยะเวลานับหนึ่งนาทีนะครับ พอนับครบหนึ่งนาทีมันก็จะทำการรีเซิร์ชครับ แล้วก็จะมีแจ้งเตือนใน Discord นะครับผม แล้วก็แค่เอา webhook มาใส่นะครับผม ก็จะมีประกาศแจ้งเตือน แจ้งเตือน Discord ก็จะมีประกาศตรงนี้ครับ สามารถแก้ไขได้นะครับผม แล้วก็ก่อนจะแจ้งก่อนจะรีเซิร์ฟครับ มันจะเตะผู้เล่นออกก่อนนะครับ เตะผู้เล่นออกก่อน แล้วก็ค่อยรีเซิร์ฟ แล้วก็จะมีแจ้งเตือนดิส แล้วก็ค่อยรีเซิร์ฟ อันนี้ก็จะเป็นระบบ Script นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ตัวนี้ จะเป็นไฟล์ run serve นะครับผม ที่เราใช้กดเปิดเซิร์ฟนะครับ ใช้ run serve นะครับ เราใช้กับไฟล์ไหนเราก็เอาชื่อไฟล์กับนามสกุลของมันมาใส่ตรงนี้นะครับผม ก็คือสมมุติว่าเราใส่ไฟล์ bash ตรงเนี้ยก็มาใส่อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น cmd ก็ cmd มาใส่แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับผมที่เรากดเปิดเซิร์ฟกด run serve ตามปกติ หรือจะเป็น exe นะครับ ก็เอามาใส่นะครับ เพราะว่าทำการรีมันจะต้อง get ไฟล์พวกนี้ครับ เพื่อทำการเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็คร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีคำสั่งมีไอ้ไม่ใช่อ่ามีคำสั่งเป็นคำสั่ง reserve โดยที่เราใช้ในเมืองครับ เวลาฉุกเฉินเงี้ยบั๊กค้างหรือว่าเซิร์ฟรีไม่ตามกำหนดหรือว่าแบบเซิร์ฟ lag มากเราอยากจะรีเองเงี้ยโดยเราที่เราไม่ต้องเข้าเครื่องนะครับ เราก็สามารถประกาศได้นะครับ อันนี้ก็ตั้งเวลาตามเครื่อง วี พี เอส นะครับ มันจะนับตามเครื่อง วี พี เอส ครับ ถ้าสมมติว่าเครื่อง วี พี เอส เรา สิบโมงเงี้ย แต่เครื่องเราตีหนึ่งเงี้ย มันก็จะไป get ของเครื่อง วี พี เอส นะครับ มันจะรีทุก สิบโมงเช้าอย่างเงี้ย โอเค งั้นก็ไปดูระบบ test เออระบบคำสั่งนะครับผม จะเป็นคำสั่งนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราก็ถ้าเป็นผู้เล่นก็รีตามนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อความได้นะครับ ว่าเราจะให้มันรีเซิร์ฟประกาศว่าอะไร เราก็เขียนว่ารีเซิร์ฟรีเซิร์ฟนะครับ อ่า แล้วก็วรรคครั้งหนึ่งครับ เราใส่คำสั่งด้านหน้าทับ slash แล้วก็วรรคครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ข้อความ แล้วก็วรรคอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นเวลานะครับ ก็คือขั้นต่ำก็คือหนึ่งครับหนึ่งนี่คือหนึ่งนาทีนะครับผม ผมจะรีหนึ่งนาทีแล้วอ่ะพอใส่หนึ่งเสร็จแล้วก็กด enter ไป แล้วก็รออ่ะนะครับ แล้วก็จะมีประกาศขึ้นมานะครับผม โอเค เราก็จะรอนะครับ ถ้าทางที่เราก็บอกผู้เล่นก่อนนะครับแอดจะรีเซิร์ฟนะครับ กรุณาออกจากเซิร์ฟอะไรประมาณนี้ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกอย่างเงี้ยครับ อันนี้กระเป๋าก็ยังไม่เสร็จเลย ลูกค้าท่านใดที่อยาก custom Script หรือว่าซื้อ Script หรือว่าเปิดเซิร์ฟ FiveM นะครับ ติดต่อมาได้ทาง Discord เลยนะครับผม ใครสนใจก็ลองมาดูในร้านได้นะครับใน Discord สนใจ Script อันแนวไหนอะไรยังไงก็ติดต่อได้นะครับ หรือว่าอยากเปิดเซิร์ฟ ตอนนี้รับเปิดเซิร์ฟอยู่นะครับ สามร้อยสล็อตนะครับผม ตัว base ก็กำลังพัฒนาอยู่ครับ เป็นหนึ่ง final นะครับผม ใครที่สนใจก็ลองลองเข้ามาถามดูได้นะครับ ประเทศเข้าเข้าอ่ะ พอเสร็จมันก็จะหายไปอย่างนี้ครับ สักพักหนึ่งปึ๊บ เพราะว่าผมต้องตั้ง delay ไว้ เดี๋ยวมันจะ อ่ะ มันจะเตะออกปุ๊บ แล้วมันก็จะรีเซิร์ฟ เห็นไหมครับ เตะปุ๊บมันก็จะรีใหม่ ข้อความตอนเตะนี้แล้วก็ใส่ได้นะครับ เนี่ยไอ้คนในเซิร์ฟก็ใส่หน้า config เลยนะครับ เนี่ยอ๋อเนี่ย เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ว่าเตะออกแล้วให้มันประกาศบอกผู้เล่นว่ายังไงครับ แล้วก็จะมีแจ้งเตือนใน Discord นะครับ พอรีเซิร์ฟเสร็จ โอเค แล้วก็เข้าเซิร์ฟตามปกติ แต่ทางที่ดีก็แนะนำให้ผู้เล่นเขาปิด FiveM ก่อนครับ แล้วก็กดเข้าใหม่ มันถึงจะไม่บั๊ก ส่วนใหญ่จะเตะออกแล้วก็กดเข้ามาเลย ข้อมูลมันก็ส่วนใหญ่มันจะบั๊กในเซิร์ฟ บางทีก็อย่างงู้นอย่างนี้ เนี่ยเข้าได้ปกติหรือเราจะประกาศใน เอฟ แปด ก็ได้ครับ แล้วก็จะกดพิมพ์ แต่ เอฟ แปด มันจะไม่โชว์ภาษาไทยนะครับ มันจะเป็นเขียนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ปึ๊บ แล้วก็ใส่หนึ่งปึ๊บ เนี่ย มันก็จะประกาศมาอย่างเงี้ยนะครับผม เวลาเราก็ใส่ได้นะครับ หกสิบ นาที สามสิบ นาทีก็ตามที่เราต้องการเลยครับ ก็จะประกาศนี้สวยๆ เห็นกันทั้งเซิร์ฟนะครับ คนเข้ามาใหม่ เข้ามาหลัง หรือว่าออกไปกลับมา มันก็จะขึ้นประกาศอยู่อย่างนี้นะครับ ทั้งคนออกคนเข้านะครับ จะเห็นหมดนะครับ โอเค วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ มารีวิว ใครสนใจก็ติดต่อทาง Discord ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ